สุขสวัสดีท่านผู้ฟังทุกๆท่าน แกะดำคัมภีร์ชีวิต ก็ ทำกิจ ทำหน้าที่ เช่น ทุกๆวัน หลังจากว่างเว้นจากกิจ ประจำ ก็คือกิจที่ตนเองจะต้องกระทำอยู่ โดยตามหน้าที่ ก็จะ แบ่งเวลาส่วนหนึ่ง มาบันทึก เรื่องราวต่างๆที่พอจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟัง แล้วก็เป็นประโยชน์ กับตัวคัมภีร์ชีวิตเอง สำหรับในตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่ขยายความ เรื่อง นรกมีจริงไหม หากท่านใดได้ดู คลิป ก่อนหน้านี้ จะเป็นคลิปสั้น เราเรียกว่าคลิปพล็อตเรื่อง พล็อตเรื่องก็คือยังไม่มีเสียงบรรยายเป็นแค่ตัวหนังสือพล็อตเรื่อง เราต้องมีเสียงบรรยายด้วยเพราะว่าเผื่อคนที่เขามองไม่เห็น เผื่อคนที่เขามองไม่เห็นเขาจะได้รู้ไปกับเราด้วย ซึ่งถ้าเกิดท่านที่ดูในพล็อตเรื่องของนรกมีจริงไหม จะเป็นปุจฉาวิสัชนา ปุจฉาก็คือคำถาม วิสัชนาก็คือคำตอบ แต่ลักษณะ คำถามก็เป็นถามว่าจริงไหม ใช่หรือ จริงไหมใช่หรือ ส่วนวิสัชนาที่เป็นคำตอบก็บอกว่า ลองคิดดูนะ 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 ก็ยังไม่สามารถจะชี้ชัดไปว่า และความจริงนรกสวรรค์จริงๆเนี่ย ถ้าชี้ชัด ที่ตรงไหน ยึดอะไรเป็นหลัก หรือว่าพอมีสันฐานใดๆให้เราพอ จับต้นชนปลายได้ถูกไหม ก่อนที่เราจะไปฟังอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่ ผู้ที่เขาอยู่ในแดนนั้นๆอันนี้หมายถึงผู้ที่เขาอยู่ในแดนนั้นๆหมายถึงว่าเหมือนกับ มีใครสักคนหนึ่งอยู่ในแดนนั้นๆและเข้าเรื่องราวของเขา แต่ส่วนนี้จะยังไม่เล่า เราถอยกลับมาทำความเข้าใจพื้นฐาน จริงๆแล้ว ความเชื่อเรื่องจิตวิญญาณ ความเชื่อเป็นทรัพย์สินส่วนบุคคล คือเป็นเรื่องเฉพาะตนเราจะเชื่อแบบไหนก็ได้ตามจริตตามความรู้สึกของเรา แต่ว่าเหตุผลเป็นเรื่องของ ประวัติศาสตร์ตำนานและก็มติ หรือสมมุติร่วมกัน มติก็คือการสมมุติร่วมกันเช่น คัมภีร์ชีวิต ยกตัวอย่างเช่นในคัมภีร์ต่างๆของแต่ละ ลัทธิแต่ละความเชื่อก็จะมีเหตุผลที่ บันทึกมาเป็นคัมภีร์รวบรวมมาเป็นคัมภีร์เป็นเรื่องราวบ้าง ก็จะให้ทัศนะหรือความเห็นเกี่ยวกับเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องที่ไม่สามารถหยิบมาโชว์กันได้เช่นโลกวิญญาณ อย่างนี้ ผีอย่างนี้ นรกสวรรค์อย่างนี้ เหล่านี้เป็นเรื่องที่ ต้องใช้วิจารณญาณ โดยเฉพาะ แล้วก็ใช้ยังไงมันก็ยังไม่หาย คลางแคลงใจได้หรอกเพราะว่ามันได้แต่ใช้เพราะว่า ตัวตั้งต้นมันเป็นสมมุติแล้วอ่ะ ผสมยังไงมันก็สมมุติเหมือนเดิม เรามาดูกันว่าความเชื่อเรื่องนรกสวรรค์ในศาสนาพุทธเรา ไม่ได้ให้ความสำคัญมากมายนัก ถือว่าเป็นเรื่องราวของการลำดับไปเป็น สังสารวัฏ ก็คือการเวียนว่ายตายเกิด ซึ่งในหัวใจในหลักของพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะใน พระพุทธศาสนาในส่วนของเถรวาทเนี่ยจะพูดถึงพระนิพพาน ซึ่ง การพูดถึงพระนิพพานในพระไตรปิฎก เราจะพูดถึงเหตุผลเลยนะ เหตุผล ก็คือเพราะอย่างนี้ก็เลยทำให้มีอย่างนี้เช่นปฏิจจสมุปบาท12เป็นต้น ดังนั้นการไปชี้ชัดระบุ ว่ามี หรือไม่มีเนี่ย ค่อนข้างที่จะ ไม่น่าจะใช่ แต่การรู้เอาไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามเนี่ย อันนี้ควรที่จะรู้ เช่นเดียวกันท่านทั้งหลายสำหรับเรื่องนรกมีไหมในตอนนี้ คัมภีร์ชีวิตมีตัวละครท่านนี้นี่ คัมภีร์ชีวิตก็สนิทสนมกับท่านอยู่โดยความรู้สึกส่วนตัว ตัวละครท่านนี้ชื่อว่า พ่อใหญ่พุทธ พ่อใหญ่พุทธเป็นใครคัมภีร์ชีวิตก็ไม่รู้จะเอารูปที่ไหนมาไว้ก็เลยได้พ่อใหญ่พุทธที่ใส่ผ้าแดงๆที่ท่านเห็นในรูปนะ ให้ชื่อสมมติว่าพ่อใหญ่พุทธละกัน ทำไมเรียกว่าพ่อใหญ่พุทธสนิทสนมกันจังเลย ใช่เพราะว่าพ่อใหญ่พุทธนี้สนิทสนม กับคัมภีร์ชีวิต เพราะว่า พ่อใหญ่พุทธเนี่ย อันดับแรกเลยพ่อใหญ่พุทธเป็นคนที่ พาคัมภีร์ชีวิตกลับมาเป็นคนให้พูดกับพวกท่านได้ยินเสียงอยู่ทุกวันเนี่ย คือไม่ตายนั่นแหละเพราะว่าพ่อใหญ่พุทธนี่แหละตั้งแต่นู้นละตั้งแต่ปี 2520 นี่ก็เลยเรียกว่าพ่อใหญ่พุทธได้ ส่วนที่สองคือคัมภีร์ชีวิตเคยช่วยเหลือผู้คน ที่หลายครั้งที่เป็นคนที่ หมอบอกว่าตายแล้ว แล้วเอาศพกลับมาบ้านและกางเต็นท์และจัดบ้านจัดช่องแล้ว ก็ได้พ่อใหญ่พุทธนี่แหละ ไปพาเขากลับสู่ร่าง กลับมามีชีวิตเป็นร่างกายอยู่ ก็ได้มากราบไหว้เพราะว่าคัมภีร์ชีวิตนั้นเป็นพระภิกษุอยู่ตอนนั้น ก็ได้พ่อใหญ่พุทธ ฉะนั้นความสนิทสนมกับพ่อใหญ่พุทธคัมภีร์ชีวิตก็เลยสนิทสนมเป็นเฉพาะ เวลาคัมภีร์ชีวิตเล่าเรื่อง วิญญาณส่วนใหญ่คัมภีร์ชีวิตจะใช้ ตัวละครสมมุติ แล้วก็เรื่องราวแบบสมมุติ ไม่บอกว่ามีจริงหรือไม่มีจริงฉะนั้นพ่อใหญ่พุทธสำหรับคัมภีร์ชีวิตมีจริงๆแต่ไม่ได้หมายถึงต้องมีจริงๆสำหรับพวกท่าน ฉะนั้นถ้าท่านเห็นประโยคที่เป็น อยู่ในตัวหนังสือที่วิ่งอยู่ในคลิป4 นาทีจะเห็นว่า คือทุกคนจะต้องเดินทางไปสู่ความโดดเดี่ยวโดยลำพัง แม้ยังไม่ตาย ก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว นี่คือเรื่องจริงซึ่งต่างคนต่างรู้ จะพูดอย่างไรอย่างไรก็ต่างคนต่างรู้จริงๆโดยเฉพาะในความรู้สึกนึกคิด แต่นี่มันอยู่ที่ว่าวันนี้มีคนถามท่านเพราะว่าเขาเห็นร่างกายท่านใช่ไหม แต่ถ้าวันหนึ่งท่านนอนแน่นิ่งแล้วก็ถูกห่อด้วยผ้าขาวล่ะ แล้วอยู่ในกล่องเล็กๆที่เรียกว่าโลงศพล่ะ เขาจะเห็นท่านไหม ท่านรู้ไหมว่า เบื้องหลังความตายมันคล้ายๆกับ นอนหลับแล้วตกอยู่ในภวังค์ คือได้ยินเสียงคนทุกคนแต่ไม่สามารถจะโต้ตอบหรือเรียกให้เขาช่วยได้ คิดว่าท่านที่ฟังอยู่น่าจะเคยเป็นกันเกือบจะทุกคนอยู่นะ เช่นในความฝัน ฝันนี่ก็คือในส่วนที่ครึ่งหลับครึ่งตื่น เหล่านี้ ก็น่าจะเพียงพอสำหรับการให้พวกท่านได้ทบทวนว่า มันใช่ไหม มันสมควรที่จะเย้ยหรือไม่ เป็นต้น นั่นคือ เรื่องหนึ่งความโดดเดี่ยวโดยลำพังมันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่เรายังไม่ตายแล้ว หลายคนรู้สึกโดดเดี่ยวเพราะว่ายากจนจริงไหม ไปหาพี่หาน้องพูดกับใครไม่ได้เพราะเขาว่าเราจน ก็โดดเดี่ยวแล้วเนี่ย หรืออีกหลายโดดเดี่ยวความเศร้าหมองทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกข์ทั้งหลายก็โดดเดี่ยว ก็แปลว่าปกติแล้วความทุกข์ความสุขในเรือนใจมันแสดงชัดเจนว่าเราคนเดียวเท่านั้น ใช่ คำว่าสวรรค์ในอกนรกในใจมีอยู่จริงแต่ต่างคนต่างรู้ ความสุข ถ้าพูดถึงตามคัมภีร์พระอภิธรรมเราเรียกว่ากุศลธรรมา ก็คือความสุข หรือบุญทั้งหลายที่เป็นกุศลความดีทั้งหลาย ความทุกข์เราเรียกอกุศลธรรมา ความทุกข์ทั้งหลายสิ่งที่เป็นสิ่งไม่ดีทั้งหลายเราเรียกว่าสภาวธรรม นั่นก็เป็นหลักเหตุผลหนึ่ง แต่มันก็ยังไม่เพียงพอสำหรับความรู้สึกโดยเฉพาะตัวจิตวิญญาณตัวอารมณ์ทั้งหลายของต่างคนต่างเป็น เรื่องราวของคัมภีร์ชีวิตกับ ตาพุทธนั้น ได้เกี่ยวข้องกันเพราะว่าคัมภีร์ชีวิตอยู่ในภวังค์ ภวังค์ของบุคคลที่เป็นโรคท้อง แล้ว ใครๆก็คิดว่าตายแล้ว เป็นต้น จากนั้นคัมภีร์ชีวิต ก็ได้ฟังเรื่องราวจากพ่อใหญ่พุทธเยอะ โดยเฉพาะพ่อใหญ่พุทธนี้เขาจะมีสองชุด คนคนเดียวท่านนี้คนเดียวท่านจะใส่สองชุด คือชุดสีแดง ชุดสีดำ ของท่านนะ ท่านจะใส่อยู่ชุดสีแดงชุดสีดำถามว่า ถ้าใส่ชุดแดงชุดดำชื่อว่าพ่อใหญ่พจน์ทั้งหมดเลยไหมบอกไม่ คนของพ่อใหญ่พุทธพ่อใหญ่พุทธเขาจะนั่งอยู่เหมือนศาลนี่แหละ พ่อใหญ่พุทธจะนั่งอยู่ที่ศาลาพันห้อง เป็นเหมือนศาลคอยตัดสิน แต่ไอ้พวกผ้าแดงผ้าดำที่ไป ต่างๆนั้นเป็น ทหารและบริวารของพ่อใหญ่พุทธซึ่งถ้าเราใช้ชื่อสมมุติตามที่หนังเขาว่าก็สุวรรณ สำหรับ คัมภีร์ชีวิตก็ขอเติมนิดนึงเอาเป็นว่าสุวรรณโยธินแล้วกัน ทำไมต้องเรียกว่าสุวรรณโยธินโยธินความหมายของคัมภีร์ชีวิตคือ ทางไปทางมา ผู้นำทางนั่นเองฉะนั้นสุวรรณที่ใส่ชุดดำกับใส่ชุดแดงเนี่ย ก็จะมีหน้าที่ไปนำพาวิญญาณที่ออกจากร่าง ฉะนั้น เขาก็จะไปสี่นะเขาไม่ได้ไปสอง ไปสี่คือ ชุดดำนะสองชุดแดงสองก็จะไปสี่ แต่ถ้าไปชุดแดงสี่ก็อันนั้นค่อนข้างจะหนักหน่อยคือนั่นหมายความว่า โดยด่วน ฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าทหารบริวารพ่อใหญ่พุทธก็อยู่เต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดเลยโดยเฉพาะช่วงนี้ แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่ท่านก็น่าจะเห็นอยู่ในรูปตอนนี้ก็คือนกฮูก นกแสกนกฮูกนกเหล่านี้จะร้องอยู่ในป่าช้า เป็นสัญญาณแสดงว่าจะมีคนตาย แล้วก็เป็นเสียงของวิญญาณด้วย เป็นเสียงแสดงความว่าอ้างว้างว้าเหวสับสน แย่จังเลยช่วยด้วยช่วยด้วย ฉะนั้นสัญลักษณ์ของที่คัมภีร์วิทย์เอาไว้ให้พวกท่านเห็น ก็ไม่ได้หมายถึงอยากจะเอารูปอะไรมาก็เอามานะ มันคือความหมายไง ฉะนั้นโลกหลังความตายมันจะใช้คำว่า สวรรค์ก็ได้นรกก็ได้ก็แล้วแต่จะใช้ไง แต่คนที่จะรู้ชายหญิงทั้งหลายจะรู้ว่าตัวเองจะไปสุคติหรือทุคตินี่ บางทีก็ไม่รู้นะแต่เดี๋ยวก็รู้ เพราะว่ากัมมุนาวัตตีโลโกสัตว์โลกทั้งหลายต้องเป็นไปตามกรรมยังไงท่านก็ต้องถูกกระชากลากจูงไปด้วยผลของกรรม บาปกรรมของท่านนั่นแหละถ้าทำบาปนะ ถึงจะสำนึกหรือไม่สำนึกก็ตามอ้อลืมบอกไปนรกมีไว้ สำหรับผู้ที่ไร้ความสำนึกเท่านั้น นรกนี่ไม่ได้หมายถึงวูตกนรกตกนรกมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นท่านทั้งหลายตามที่คัมภีร์ชีวิตฟังกับพ่อใหญ่พุทธพ่อใหญ่พุทธจะบอกว่าเจตนาที่หยาบช้าไร้สำนึกเท่านั้นถึงจะเป็นสัตว์นรกได้ เจตนาที่หยาบช้าเท่านั้นไร้สำนึกเท่านั้นถึงจะเป็นสัตว์นรกได้ คือหิริโอตปะนั้นไร้สิ้นเลยถึงจะเป็นสัตว์นรกฉะนั้นการเป็นสัตว์นรกไม่ง่ายนะไอ้พลาดพลั้งมันเป็นแค่สัตว์เดรัจฉานหรือกลับมาเกิดใหม่ ในฐานะผู้ยากไร้ในลักษณะต่างๆเท่านั้นเอง แต่ถ้าสัตว์นรกแล้วแปลว่าเจตนาที่ โอ้มันไม่มีแล้วเชื้อความดีนะฉะนั้นสัตว์นรกนั้นก็คือ เอาไว้ใช้สำหรับคนที่สิ้นคุณงามความดีแล้วไม่มีดีอีกแล้ว ฉะนั้นพ่อใหญ่พุทธได้เล่าเรื่องของสัตว์นรกว่านั่นคือเหตุผลที่สุวรรณทั้งหลายสุวรรณราชสุวรรณโยธิน หรือ ใครก็ตามแต่ที่ดูแลอยู่ในขุมนรกต่างๆเขาไม่ได้หมายถึงก็โหดร้ายแต่เป็นงานของเขาที่ต้องทำให้สมกับ การกระทำบาปของสัตว์นรกเหล่านั้น ฉะนั้น นรกมีจริงไหม ถ้าถามคัมภีร์ชีวิต จริง นรกคือที่อยู่ในใจใช่ไหม ไม่ใช่ เอา มันอยู่ในแดนอบายภูมิ เราเรียกว่าอบายภูมิ นรกเนี่ย เป็นหนึ่งในอบายภูมิสี่ มีจริงๆ เอาแล้วส่วนที่เขาบอกว่าสวรรค์ในอกนรกอันนี้อุปมาเปรียบเทียบ หรือจะพูดตรงๆก็คือเอาง่ายๆเลยต่างคนต่างรู้นะ ก็เลยใช้คำว่าสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจ คนที่บาป เขาไม่คิดเรื่องนี้ตอนเป็นคนมีชีวิตอยู่เขาก็ต้องถูกตัดสินด้วยพระใหญ่พุทธนี่แหละ ดังนั้น คำว่าจริงไหมนี่จริงๆไม่ควรถามคนอื่นคัมภีร์ชีวิตก็ตอบพวกท่านไม่ได้หรอก แต่ผลบาปของพวกท่านนะจะตอบพวกท่านได้ ใช่เมื่อสังขารพวกท่านหมดลงด้วยวันเวลา วิบากกรรมและผลของบาปกรรมของท่านจะพาท่านไปเจอกับพระใหญ่พุทธ และพระใหญ่พุทธก็จะบอกพวกท่านว่าเอามันไป แล้วมันมีกี่ที่บ้างอุ้ยคัมภีร์ชีวิตไม่ใช่ผู้รู้ขนาดนั้นแต่ถ้ารู้จัก พ่อใหญ่พุทธก็พอรู้บ้าง พอรู้บ้างงานของคัมภีร์ชีวิตหลังจากที่ พ่อใหญ่พุทธพามาส่ง แล้วเนี่ย ก็จะทำหน้าที่เกี่ยวกับการพูดแทนผีบ้าง แทนวิญญาณบ้างแทน ผู้ที่เขาไม่มีร่างกายบ้าง พูดแทนนะไม่ได้หมายถึงพูดให้คนเชื่อนะ พูดแทนเฉยๆฉะนั้นถ้าถามว่านรกมีจริงไหมคัมภีร์ชีวิตตอบว่ามี มันเป็นแดนนรก เราเรียกว่าอบายภูมิ สวรรค์มีจริงไหมมีแต่คัมภีร์ชีวิตก็ จะไม่พูดถึงเพราะตอนนี้เราพูดถึงนรกอยู่ แต่เชื่อหรือเปล่าเป็นเรื่องของพวกท่านที่ฟัง ไม่เกี่ยวกับคัมภีร์ชีวิตคัมภีร์ชีวิตแสดงเรื่องนรกมีไหมตอบพวกท่านแทนตะพุทธว่ามีเราเรียกว่าแดนอบายภูมิ พวกท่านจงอย่าไปใช้เหตุผลกับสิ่งที่พวกท่านไม่รู้เลย ใจของท่านแท้ๆเนี่ยความรู้สึกของท่านแท้ๆเนี่ยอันนี้ท่านรู้อยู่แก่ใจยังหาเหตุผลไม่ได้เลย แล้วจะไปให้เหตุผลโอ้หลังความตายอย่าเลย นอนอยู่โดยลำพังเอามือก่ายหน้าผากนะ แล้วท่านจะเข้าใจสิ่งที่คัมภีร์ชีวิตพูดอยู่ ฉะนั้นสวรรค์ หรือนรกนั้นมันอยู่ที่พวกท่านเป็นผู้ขีด ส่วนเรื่องของ เหตุผลในการดำเนินชีวิต โดยเฉพาะเรื่องของหลักธรรมใน พระพุทธศาสนาเป็นหลักที่เราใช้ ร่วมกันเขาเรียกว่ามติที่เป็นบัญญัติคือสมมุติที่เอามาใช้ร่วมกันลงมติและเห็นพ้องต้องกันว่าเป็นแบบนี้ หลักในพระพุทธศาสนาจะพูดถึงพระนิพพาน เลยนรกสวรรค์ และไม่ได้ให้ความสำคัญเรื่องนรกสวรรค์เพราะถือว่าเป็นแค่ ระหว่างทาง สามารถที่จะตรัสรู้เป็นพระอรหันต์ได้โดยที่ยังไม่ต้องตายก็ได้ ก็ต้องถามพวกท่านแล้วล่ะท่านเห็นพระอรหันต์ อยู่ที่ไหนบ้าง แล้วพระอรหันต์ต้องเป็นยังไง ถ้าเอาตามตำรามาเขียนพระอรหันต์เป็นแบบนั้นท่านเห็นไหมใครเป็นแบบนั้น คัมภีร์ชีวิตเองศึกษาพระอภิธรรม ฝึกฝนปฏิบัติธรรม ภาวนาสวดมนต์ คัมภีร์ชีวิต เห็นแต่อริยชน อริยสงฆ์ ไม่รู้จักพระอรหันต์วาสนาคัมภีร์ชีวิตไปถึง ถ้าเห็นจริงๆก็เห็นแต่ในตำรา มีพระอาจารย์องค์หนึ่งท่านพูดได้ดีมากท่านเป็นนักปฏิบัตินะ ปฏิบัติมาตั้งแต่เด็กเลย ท่านพูดว่า ไอ้กิเลสเนี่ยมันไม่สามารถจะเอาตำราเล่มไหนมาอธิบายได้ อุปกิเลสเนี่ยมันไม่มีอยู่ในตำรา แต่มันอยู่ในขันธสันดานของแต่ละคน ถ้าต่างคนต่างไปหาความรู้ที่มาจากตำราแล้วมาขัดเกลาความเป็นจริงก็คือในเรือนจิตเรือนใจของตัวเองจริงๆเนี่ย ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเห็นผลก็เลยตัดสินใจเอามาเล่าให้คนฟังเพื่อเขาจะเชื่อทั้งที่ตัวเองไม่มีอะไร ก็จะหันไปหันดีหันขวางฉะนั้นคัมภีร์ชีวิตก็ไม่ได้กล่าวว่าใครรู้จริงหรือไม่รู้จริงแต่ถ้าเอาหลักเหตุและผลพวกท่านต้องเห็นสิว่าสุขกับทุกข์ต่างคนต่างรู้ อุปกิเลสก็อยู่ในอุปนิสัยใจคอ จำเป็นด้วยเหรือต้องไปเปิดตำราเล่มไหนดู หลักของพระพุทธศาสนาพูดถึง ปฏิจจสมุปบาท12เอาไว้ว่าเพราะมีสิ่งนี้ก็เลยทำให้มีสิ่งนี้เป็นที่มาของวัฏสงสาร พูดถึงอาการของสภาวะ โดยเป็นพระอภิธรรมไว้4หมวดใหญ่ๆก็คือจิตเจตสิกรูปและพระนิพพาน แจกแจงตัวจิตออกไปเป็นหลายๆอย่างหลายๆชื่อ แจงธาตุออกไปจนเป็นธาตุ18เป็นอารมณ์วิปัสสนาภูมิ แจงความเป็นใหญ่ของอินทรีย์ถึง22แจงไปแจงมาแจงมาแจงไปเสร็จแล้วก็มานั่งแจงให้กันฟัง แจงไปแจงมาก็เถียงกันเท่าที่รู้เป็นอย่างนั้น เราก็เลยไม่รู้ว่าพระอรหันต์เป็นอย่างไร ลองถามหน่อยสิว่า เรามีเวลาพัฒนาจิตใจเรามากขนาดไหน ท่านว่างเว้นจากผู้คนแล้วหรือ หลายๆท่านไม่ว่างจากผู้คนเลยออกจากคนก็นั่งบ่นอยู่หน้าโทรศัพท์เช่นเหมือนคัมภีร์ชีวิตพูดอยู่ตอนนี้เช่นเดียวกัน แต่คัมภีร์ชีวิตบันทึกเอาไว้เป็นความรู้ที่คัมภีร์ชีวิตรู้ว่าจะเป็นประโยชน์ คัมภีร์ชีวิตเชื่อว่ามีผู้คนแบบเดียวกับคัมภีร์ชีวิต มีวิญญูชน จะฟังเข้าใจสำหรับตอนนี้ก็คงจะขอจบไว้แค่นี้ก่อนขอยืนยันกับพวกท่านอีกครั้งหนึ่งว่านรกมีจริงๆ